สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยขึ้นตรง สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดตรวจจังหวัดระนอง ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายโควิด-19 โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 43 44 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลาย และช่วยเหลือประชาชนตรวจติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย ในระยะที่ 1 ถึง 6 ในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลักป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของ ศบค ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดี ความร่วมมือของผู้ประกอบการและประชาชนดี ความเข้าใจของผู้ประกอบการและประชาชนดี ทั้งนี้ชุดตรวจได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเน้นย้ำการปฏิบัติมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ณ พื้นที่อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง ณ ตลาดอำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาส ณ ตลาดสดอำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ณ ตลาดบ้านนัดคอมิส ตำบลน้ำดำ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี และพื้นที่อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานิลา เจ๊แฮ อ่าน